ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการประวัติตัวละครอีกแล้วนะครับ กับผม Adiphat Channel นะครับ ซึ่งจะเป็นประวัติของ oc ผมอีกแล้ว นั่นก็คือ DUSTGARDENER จาก อี พี ที่แล้วเราได้ทราบเรื่องราวและเนื้อเรื่องของ DUSTGARDENER ไปแล้ว ในวันนี้ผมจะมาอธิบายและพลังและความสามารถของ DUSTGARDENER ว่านางสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยที่ทุกคนควรรู้นะครับว่าอ่าตั้งแต่ไอตัวไทม์ไลน์หลักของของเจ้า Gardener นะครับหรือก็คือ Belle Gardener เนี่ยนางมีอ่า Secret Ability ของนางครับหรือก็คือ Hidden Power ที่ซุกซ่อนเอาไว้ ซึ่ง Secret Ability ทุกคนก็จะเห็นพวกด้านหลังนางนะครับ ว่าพวกตัวนั้นอ่ะสามารถ parry การป้องกันต่างๆได้นะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ตลอดนะครับ เพราะมันไม่มีการันตีว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอด ซึ่งพวกการโจมตีแบบง่ายๆนะก็สามารถแบบ parry ได้นะครับ การป้องกันไปอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับการอ่า parry ของเจ้าไทม์ไลน์หลักนะครับ ซึ่งในไทม์ไลน์ของ Dust นะครับ ซึ่งนางจะทั้งสามารถ parry การโจมตีได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางเวททางกายภาพด้วยนะครับ แถมนางยังสามารถเคาน์เตอร์ได้อีกต่างหากนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การป้องกันของ Dust เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนของไทม์ไลน์หลักเนี่ยจะเป็นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับอ่าความสามารถอย่างแรกก็คืออ่า Hidden Power หรือก็คือก็คือ Parry นั่นเองนะครับ
ส่วนพลังหรือความสามารถอย่างที่สองครับ นั่นจะถือว่าเป็นการนับเป็นพลังนะครับ นั่นก็คือการเสกเถาวัลย์ออกมาครับ ซึ่งการเสกเถาวัลย์เนี่ยพลังพลังนี้เดิมทีเป็นของ Black Gardener นะครับของไทม์ไลน์หลักนั่นเอง ซึ่ง Black นะครับสามารถทำการเสกเถาวัลย์ออกมา และใช้ในการโจมตีหรือควบคุมเข้าไปรัดศัตรูได้อะไรพวกนี้ได้นะครับผม หรือว่าทำในสิ่งที่ที่ผู้ใช้ต้องการนั่นเอง ซึ่งไทม์ไลน์ Dust นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทุกคนจำได้ครับที่ผมเล่าไปก็คือในไทม์ไลน์ Dust เนี่ยมันจะไม่มีตัวน้อง Black นะครับ แต่มันจะมีตัวของเจ้า Gardener แทนนะครับ ก็คือ Dust Gardener หรือ Belle Gardener นั่นเอง ซึ่ง Belle ในไทม์ไลน์ Dust นะครับสามารถใช้อ่าเจ้าของเถาวัลย์ได้นะครับ และมีความรุนแรงมากกว่าไทม์ไลน์ปกติถึง สี่ เท่านะครับ เพราะพลังในของไทม์ไลน์ Dust นะครับจะถูกคูณ สี่ ทันทีนะครับ เนื่องจากการที่นางได้ฆ่าทุกๆคนแล้ว จากนั้นหลังจากการฆ่านะครับทำให้พลังของนางเนี่ยเพิ่มพูนมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับทำให้พลังของนางเนี่ยเพิ่มขึ้นจะกลายไปคูณ สี่ นั่นเอง
แล้วก็สองอย่างสุดท้ายนะครับที่นางสามารถทำได้ก็คืออ่าเรื่องความเร็วและพละกำลังของนางนะครับ จะเพิ่มพูนขึ้นนะครับ เป็นหลายเท่าตัวนะครับ จากเดิมตามปกติที่คนปกติวิ่งเร็วหรือว่าแบบอ่าหรือมีของพละกำลังของคนปกติทั่วไปนะก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ เนื่องจากด้วยการที่ว่านางได้ทำการฆ่าล้างทุกคนนะครับทำให้อ่าเรื่องความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่ เท่า รวมถึงพละกำลังของนางก็ถามว่าเพิ่มไหมก็เพิ่มในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เท่ากับพวกใจเกเรอะไรพวกนี้นะครับผมแต่เรื่องความเร็วบอกเลยว่าเพิ่มขึ้นมากขึ้นเลยนะครับทำให้นางมีแบบอ่าความพลิ้วไหวค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนี่ก็เป็นอ่าพลังและความสามารถของ Dust Gardener ในที่เป็นเฟสแรกนะครับ ซึ่งยังไม่ใช่นับรวมของ Dust Dust นะครับผม นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Dust Gardener เนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย